ยัง่มือ <Damas> อ <cus> ื <leg> ่นบอกเมื huh. ่อ <other> อ <packs deben> ื่นบอกเรื่องเมื่อนี้ฮะมืออื่นตีวันพระผมจักเลยวันใดวันอย่างวันที่วัาใดเดือนใดปีใดว่รููเลยวันพระวันบ่พระว่รููเลยแต่ว่าถามเอาบ่สนใจในวันเดือนปีเนี่ย เนาะแยาคำใดจะยังสนใจเยอะบะมันบริสนใจนะวันจันทร์วันอังคารดิคือมันประคิดพ่อเลยได้อันอวันจันทร์วันอังคารวันเดือนนั่น,น,นปีนี่ประคิดพอ่อเวลาเท่านั้นทนีบอบอ,บอมีเลย เขาว่ามันนั่นมันนี่นะก็ังนะถามเอา <laughs> ของมันปไปเกี่ยวกับอย่างแบบนั้นั่นเลยบ่มีเหลืองกังวลบุญไหวอย่างมากทดถึงสมาธิการทำสมาธิต่างๆนะ่ะ ความตั้งใจเสียดอันใดอันหนึ่งกเอื่นว่าสมาธิแล้วตัวสิเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวได้บ่อหรือเอื่อนว่าชาติอันหนึ่งบัดนี้เอื่อนสมาธิชาติมั่ชาติสมาธิมั่ความตั้งใจเสียดอันหนึ่งเอื่นว่าสมาธิคือพวกเขาไปยิ่งนกนั่นแหละพวกมีปืนไปยิ่งนกตังเสียเขาก็ต้องมีสมาธิเพื่อกันเด้กเขาเห็นนกปั๊บแล้วเขาสิมีสมาธิย่องย่องยอง่ยองนั่น ยองไปหามองเล่งอันวะมันไปฝึกมาทั้งใดมันก็เป็นเองโดยสมาธินั่นแหละสมาธิอันหนึ่งสมาธินยิ่งนกนัไปถ้าเอามาเทียบใส่กันเอาต่อจิตใจมันเพ่งอยู่ใส่เอาพอกไปยิ่งนกมันเพ่งใส่นกคนเด้นั่นแหละมันตั้งใจมั่นใส่อันนั้นแล้วหรืออื่นสมาธิมันตั้งใจมั่นใส่นกหรือว่ามันสิยิ่งถือหรือว่าถือมันระวังใจของมันหรือว่ามันระวังหลอบแวดขางทังยองยางเข้าไปนี่ ย่านไปพวกพวกคากๆอันนั้นยานนกบินหนีแล้วก็ละ่ะนั่นคือสมาธิของพวกยิ่งปืนยิ่งนกเขาระวังรอบข้างบ่ให้ไปเกิดความพวกพวกคาขายยานนกหนีเออแล้วมันก็เล่งใส่โตนกนั่นแหละมันตั้งใจมันคงใส่นกนั่นคือจุดหมายของเฮาได้บ่ดนี่ถ้ามาพูดถึงสมาธิทางการปฏิบัติรมเฮา <c oughs> ถ้าตั้งใจสิมาทำวัด เห็นบ่ละเขาตัง้งใจมาทำวัดนั่นก็เป็นสมาธิแล้วต่อมาเขาสิมาเพ่งอยู่ในโตอักขรหนังสือนี่นี่ก็เป็นชาติแบดนี้<อ>ความสงบเกิดขึ้นหรือย,ยังความสงบนั่นนะ่ะถ้าจิตใจมันแน่วแน่ตั้งมัน่นแล้วก็เพ่งอยู่ในตัวหนังสือที่เขาสิสวดนั่นนะ่ะอิติปิโสภควาลังสมานั่นนะ่ะเออมันก็เป็นชาติแล้วมันเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวถ้าที่มันบเป็นเพนภะวะมันคิดไปทางอื่น แม่นตาสืบงังหนังสือกระซางใจไปทังอื่นนัน่นบ่ความคิดไปผุ่นไปพี่นันนั่นนี่เหลือบตาไปบังพ้นนั่นพ่นนี่กับเป็นคัดของในาจของเองนั่นบ่นมีสมาธิอันนั้นจิตบ่ดได้ตั้งมัน่นอยู่ในอคระโตหนังสือนี่ตั้งมั่นอยู่ในเสียงนี่ตั้งมั่นอยู่ในทำนองนั่นจังหวะนั่นให้มันถือกันมันลงกันนั่นเนี่ยนี่ก็เป็นสมาธิแล้วห <c oughs> ลายๆายคนนังเข้าใจว่า การทำสมาธิจะต้องเข้าถึงชานนหนชนชาตินี่ชา้นนี่เ,<อ>เข้าใจไว้จังสันถงอยุวน,นึงงน่งทางพระท<อ>่านหรือทางเบิร์ตคำว่าความสงบคำว่าความสงบบนี้สงบจากการคิดปรุงแต่งไปในเรื่องอื่นๆตั้งใจมันคงสงบหรือเพ่งอยู่ในบทที่ห้าสี่ทำวัดนสวดสาธยายธรรมของพุทธเจ้านี่นี่เป็นสมาธิแล้ว นี่ก็สงบแล้วถา้าจิตใจห้าวแนวแน่อยู่ในบทสวดนี่สงบแล้วสงบจากตัวใดสงบจากความคิดปรุงแต่งสแสวงหาอยาความจากใดอยากดีอยากนีอยากเป็นสงบจากการคิดถึงคนนั่นถึงคนนี้ถึงสัตว์เลียงถึงให้หน้าถึงสมบัติต่างๆหน้าแล้วสงบแล้วเป็นสมาธิแล้วอันนี้<อ>จะไปคิดมองมันสูงในลักษณะว่าถึง สงบขันอุปจาระสงบถึงขันอัปนาคือว่างเบิดทุกอย่างเป็นแบบนั้นแบบนี้ตามที่เด็กยินได้ฟังมาชา 1, 2, 3, ั้นหนึ่งสอสามสี่ยังถิ่มไปสะก้อนอันจังสัตว์เดี๋ยวเป็นสะก้อนจังหูซื้อมันที่หลังสิวดีกว่าเบก <c oughs> สงบจากตัวนี้เลยเรียกว่าสมาธิแล้วจิดใจตั้งมั่นที่ส่กระทำงานอันนี้งานอย่างงานสาธยายทำหรือสวดมนต์ทำบัดนี่แหละ มันคงแล้วเพ่งแล้วเป็นชาติแล้ว <Okay. S 1> แต่ว่าเอาเอาตัวใดมากำหนดจะคล้องตรงรูน่าจะคล้นะองเองว่าตัวคล้องนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวบ่จังสิเป็นชาตินิ่งเพง่งอยู่ในคำสวดอยู่ในทํานอง <Okay. S 1> อยู่ในวักอยู่ในตอนทั้งมันนี่เองนี่สงบแล้วจากการปรุงแต่งสแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นในความรักในความเกลียดเ <Okay. S 1> ครื่องอิจฉาหรือเสียละลายย่างนั่นแหละคือมัดมันขจัดออกแล้วนั่นแหละคือขจัดยัง คือพวกสมาธิยิ่งนกนั่นแหละมันสี่ยองยองไปเมืนบอมันตั้งใจใส่นกุุ่นยองไปมันสีเบิ่งตามก้าวตามตีนมันเพื่อบอกให้ไปเหยียบไม่หักดังเปาะถ้าไม่หักเสียงกวักขากนกกก็สีบินหนีอันนี้ห้าก็คือกันห้าก็มาเอาือคืออย่าไปสนใจวกแวกน้ำผู้อื่นเพ่งอยู่ตั้งใจอยู่ในบทสวสดนี้นั่นมันก็สงบแล้วสงบแล้วนี่แหละ ที่พูดถึงว่าการทําสมาธิแค่คณิกะสมาธินี่ก็สามารถทําวิปัสสนาได้แล้วมหาตาถึงขันสูงถึงขันว่าดับสุดยอดโดยชา้นซีดอกหรือสมาบัตแปด 8, บัตเปิดน,นั้นเป็นเครื่องยูเครื่องลิ่นของข้าเจ้าตั้งหากคือให้ทุกคนเข้าใจว่าคณิกะสมาธิว่าส,สงบชั่วครู่ชั่วคราวชั่วขณะตามถ้าออกจากตัวน,นั้นมาแล้วาก็สามารถ ทำการนึกคิดในปฏิจจสมุปบาทเป็นเบืองต้วไว้ก้อนก็นได้คิดไปเรื่อยๆแล้วมันสืคอยเห็นคอยรู้คอยเข้าใจแล้วเมื่อมันรู้ท่างแล้วเข้าใจท่างแล้วมันสืค่คอยๆมาละว่างในความรู้สึกของจะคของเองแบบนี้ออในความรู้สึกนึกคิดคของมันสิละแวดละว่างในหนีมันสินนนจ,จออยู่ในหนีในอย่างในใจตัวนี้ออฉะนั้นถ้าหาสิเปรียบเทียบว่าพวก ที่ข้าเจ้าเหตุสุขาวิปัสสะประเภทนั้นใส่สมาธิส่วนเดียวใส่วิปัสนามากกว่าหมายถึงว่าทำความทำความขีดพิจรณาหาความจริงของถูกของสายเหตุถูกของเจ้าของเองของหุนทางดับถูกและถูกของเจ้าของดับไปได้ขนาดใดดับไปในสักยะทิฏฐิวิจิกิชาสิรพตุปราหมาดคมกามรลาคะหรือว่าคมปฏิฆาได้ขนาดใด จังว่ามันบ่แม่องของอยากแลวกจะไปเอาีิวาสมาธิถี่เข้าไปได้ยินได้ฟังได้อ่านมา <c oughs> เขาเจ้าเอา,วาความสงบขันนั่น <c oughs> เกิดนั่นความสงบขันอุปจาระสมาธิสีเกิดเห็นแสงสีเสียงเห็นเทพเทวดาอินพุ่มแสงสว่างได้ยินได้นั่นในโลกทิพย์ให้ขจัดออกสะกอน,น,นจะไปสนใจตัวนันมา หรือว่าความสงบถึงขันอปปนาสมาธิเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอุเบกขาตาลมเป็นความสงบที่สูงสุดเป็นความสุขอันสูงสุดอ,ออกมาแล้วมันจังเข้าใจหรอกว่าเป็นความสุขอันสูงสุดอตอนที่มันอยู่ข้างในข้างในนั่นตอนที่มันดับลงคักนั่นนะ่ะมันก็เป็นอุเบกขาตาลอมก็เอื่นว่าอารมณ์เพื่อเก้านั่นแหละแต่มาเทียบแล้วคือมันนิ่งมันประคิดอย่างเลยเงียบสว่างอยู่แจงอยู่กันแล้วแต่เป็นภาษาที่เขาที่เขาจะออกมาสื่อสารให้เข้าใจความหมาย ตัวนี้ใจความหมายว่ามันเป็นแบบนี้ออกมาแล้วจังหูจังเหากันได้อ่ะจังสันฉะนั้นประเภทสุขาวิปัสสก,กะใส่ความสงบส่บสวนหนึ่งใส่การพิจารณาสามส่วนนี่แหละบรมยนวัสิบรรุบ่ได้เด้หรบรรุได้คำว่า,าสมาธิแต่รวมอยู่ในทั้งทั้งคณิกะสมาธิหรือตั้งใจที่สิพิจารณาอันใดอันหนึ่งนี พจารนาในปฏิจจสุบาตเนี่ยจังสี่ก็เป็นสมาธิอันหนึ่งแล้วมันบันคิกบกแวกหาผู้อื่นแล้วมันคนหาตนอันนี้มันคนในความว่าร่างกายนี่ว่าเป็นของจ้าของแบบไดนานี่มันถูกแบบใดเออเพิ่นเพื่อว่ามันเป็นของตนเลยความหมายแล้วมันว่าสามารถบังคับได้เวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยเวลามันเถ่าแก่เลยสุดท้ายลัวก็ต้องตายเนาะนั่นนี่ยุ่เหนือการบังคับโอ้นี่ไตหลักแสดงไงเฮาเห็นทุกเมื่อ แต่ว่าเขาบ้เข้าใจเองนี่คือใส่การพิรารนาน้อมพขา้าหาเจ้าของเองเออ <c oughs> มื่อพิารณาในแต่ละของกายล้วกพิารนาในแต่ละของเอวทนาแบบความรู้สึกทั้งหลายอันใดนอาว่าเป็นสุขเวลาเฮาใดน,นัดนใดหนี่มาเฮาก็ถือใจเฮาพอใจเฮาอันนี้เนาะเอิ่นว่าอารมณ์สุขเนาะตะกี้กูคือบารู่อารมณ์นี่ก็ว่าไปเวลาขาดเครื่องใจบ่ได้ดดังใจจากหลายหลายอย่างโอ้อันนี่เพิ่นว่าถูกเนาะเพิ่นว่า ถ้าเฮาขาใจว่ามันเป็นแค่ความรู้สึกอันหนึ Luci ่งเป็นแค่ความรู dale ้สึกเกิดอันนี้ึ้นแล้วก uh. ็ดับอันนี้ดับอันนี Shadow ้แล้วก็เกิดอันนี้น <God> ี <susceptible> ่บอกสิว <Fra> ่าอ <II> ันนี้จังถูกอนาตตาเออมันถูกขังแบบใดเพราะว่ามันไปยึดเนาะเนี่ยหออเขาไปยึดเอาในแค่ความรู้สึกเนาะสุขกับถูกเขาไปยึดเอาเฮาก็เลยเป็นถูกเขาไปยึดว่าตัวนี้เนาะว่าเฮาบู่เู่เาท่านในความอันนี้จังคือความบ่อเทียงแ้ในความเป็นอนัตตาคือความดับความเสื่อมเนี่ย นีดกายเวทนาจิตยังเป็นผู้โจทย์ผู้จำยังเป็นผู้ปรุงแต่งยังเป็นผู้พ่นว่าจิตความขิดความคิดเป็นยังไดนอนจิตหาข้อหมายของข้างวาจิตเบังน่าเนี่ยพ่นว่าจิตจิตจิตเออก็เป็นสัญเป็นสัญญาเป็นเวทนาเป็นเป็นสี่สื่อสารออกมาเป็นคำว่าี่สื่อสารออกมาเพื่อเกิดความเข้าใจเป็นสังขารมั่งเป็นญาณมั่งก็แล้วแต่ในคำว่าจิตใจเนาะโอ้อันนี้เนาะเป็นผู้พาวาแบบนั้นแบบนี้ก็ว่าไป มันกับบ่เทียงส่ว่าแต่เป็นจิตแต่เป็นความคิดเวลาห้างคิดเรื่องนั้นกับบ่เห็นว่ามันสิคิดจุแต่เหลืองเกากับบ่เห็นว่ามันสิคิดแต่แต่คนผู้เดียวบ้านหลังเดียวหน้าอันเดียวซัดตัวเดียวคิดรอบโลกไปเบิดในความยากใดดีมีเป็นทั้งเบิดความยึดมั่นถือมั่นทั้งลายนี่เนาะนี่เนาะฮิดสังขารเนาะเนี่ยมันก็เข้าใจข้างว่าจิตในจิตทันเถคิดถึงมันกายพิจนาจิตท่ำท่มคือความจริงมันก็ล่งเข่าสู้ความจริงใด เพราะว่ามันบอเอาใจออกรอกกายใจก็อยู่ในกายนี่ใจอยู่ในเวทนาเนี่ใจก็อยู่ในจิตในจิตนี่ใจก็อยู่ในใจนี่พิรณา,นาในอนิจจังทุกขังอนัตตาของหลางกายจนถึงให้มันถึงที่สุดแล้วในโลกนีเบดททุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับบดเนาะหลายหลายอย่างที่พิ่นว่าเป็นเป็นอย่างคือว่ามันเป็นอนัตตา <S <S <อ>มันแสดงความจริงให้เฮาหลู้อยู่แล้วว่าบออาสามาดยื้อย่างลังเอาไว้ว่าเป็นไปตามอำนาจใจ แค่นี้มันก็คอยคลายอออคลายออกคลายออกคลายออกะออเออมันพอวันเริ่มคเขาพอว่าเขาจดจอเขามาหาเจ้าของเขาไปบุญไหว้กับเหลืองผู้อืน่นคือพวกเขาไปยิงนกนั่นแหละมันได้ไปจักต้องได้อันงาไม่แหงนั่นหรือว่างาอันใบไม้แหงนั่นมัน่าน,นกหนีจากก่าอันนี้คือกันมันานหนีมัน,าน,น,มนานใจหนีออกจากตัวนี้ตั้งมันอยู่ในตัวนี้มันเลยบเอาตาเอาหู ไปเบื้องนั่นเบื้องนี้เอาจมูกไปเขาไปเบื้องนั่นไปดมกินนั่นกินนี่ออกมาเนี่ยถ้ามันน้อมเขามาหาจ้กรของยังสี่มันสิไปใส่เสียมันจะเห็นใจของจ้ารของเองก,กว่าถ้ามันเห็นใจของจ้าของเองแล้วเห็นจิตของจ้ารของเองแล้วมันกะจบ่ะเหลือัต่แต่แรงกระทบเท่านั้นล่ะคับ <c oughs> นี่คือคำว่าสมาธิประเภทสุขวิปัสสกะเปรียบเทียบเขาจาใสา่ใสมาธิส่วนเดียว ความสงบอันเกิดจากการสวดมนต์นนนี่ก็เป็นคณิกะสมาธิอันหนึ่งแล้วความสงบอันเกิดจากการเพ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคือลม,มหายใจเข้าออกนี่มันก็เป็นสมาธิแล้วมันก็เป็นชาติเพ่งเข้าไปในลมนี่แล้วสงบมั่งว่าสงบมั่งก็มันก็ลู้อยู่ในตัวลอยเพิ่มไปมั่งนิดหน่อยกราบขึ้นมามั่งนี่ก็เป็นแล้วว่าต้องไปถึงขันไปเทียบกับข้าเจ้าผู้ข้าเจ้าเห็นนั่นเห็นนี่หรอก นต่จังว่าไปดึงอันนั้นอันนี้มาเทียบเจ้าของเลื่อยว่าเห็นเจ้าของจะคือคือกันนั่นแหละครับพวกยองยองไปยิงนกนั่นนะเขาว่าเอาตีนเดไปเหยียบงาไม่แห้งใบไม้แห้งเพื่อให้เกิดเสียงดังย่านนกหนีอันนี้ก็คือการ<ค><อ>่าเอาตา่าเอาหูไปฟังพวกนั้นพวกนี้เขามาเ<ค>อ,อย่านมันบวมบ่นคงย่านใจมันหนีมันหนีไปอยู่น้ำง,วง่วนน้ำควายน้ำไห้น้ำหน้าน้ำคนผู้นั่นคนผู้นี้สั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้ ญาณมันหนีสามมันตั้งมันก่เหตุแต่เท้าเพียงหน้าอยู่เรื่อยๆกายเวทน,นาจิตรรมหรือสปปรรพสิ่งทั้งบัตในโลกนี่เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาทั้งบัดถ้่เขารู้เท่าท่านมันแล้วเขา่าจะเอาถูกมาจากไสว่าที่นี่น้อมขอมาโตนี่บา้านในเมื่อเข้าเข้าใจวิถีแนวทางมาแล้วออสมาธิก็ต้องถึงขั้นสูงก็สามารถดับทุกข์ได้กันหน้า บ่านเามาเทียบอีกอันหนึ่งก็คือว่าคนสมัยพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาไมาน่น,นั่นเขาเจะไปนั่งสมาธิยุใสไปเพ่งยังยุใส่ออไปมีศีอยุใส่ร่วมไปเบิดนี่แหละแต่ว่าเป็นยังเขาเจาฟังธรรมเรลาคือบรรลุเป็นพันๆเออพราะว่าเขาเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในการที่จะฟังออนั่นเห็นบอกฟังเ่าสนใจอันอื่นได้ความคิดกายนี่ก็นิ่งยุยังมันเกิดเสียงคูคัก หูนี่ก็นิ่งฟังห้ือใจนี่คิดพิรณาตามพห่าพิรณาตามคํามเสพทของ่นพิรณาตามคําเทศเทศดไปเทศไปเนี่ยมันมาสะเทือนเขาจาของลุดออกรุดออกลุดยั้งลุดในความยึดมั่นถึงมันในกายในในกายแล้วก็หายสงสัยเรื่องของกรรมแล้วก็ศีลก็เป็นขึ้นมาเองในขณะที่จ้องจดจ่อในสมาธิสมาธิตั้งมันในการที่ฟังในการพิจารณานั่นเองเออถ้าว่าบรรลุโสดาบันก็บรรลุไปเลยต่อไปจากนั้นก็บ่าเหตุอีก ในการพิจสินหาทั้งสิ่งจะจบไปพุทธกิตาค่ายมีอานาค่ายมีกล่ว่าไปเพิ่นเห็นโทษของกรรมเนาะก็เลยระงับไว้บังคับไว้เห็นโทษความก็อิชาริษยาอจากใดดีมีเป็นเนาะทั้งสิ่เพิ่นก็ระงับปฏิฆะของเจ้าของไว้เนี่ยเนี่ยคมในสกิต้าข่ายมีมันคมมันมีคือเก่านั่นแหละอันศูนย์นั่นน่ะแต่ว่ามันคมได้อาจจะศูนย์อยู่ในใจหึบๆอยู่แต่ว่าปากกายมันบเผยออกไป มันก็คอยเห็นโทษเห็นโทษเห็นโทษเขามาเรื่อยเลยๆมันก็คอยคมสนิทไปหลังจากนั้น<ต>มีแรงกระทบดูเขา้าดูเขากระทบคําว่าปฏิฆะกระทบดูเข้าดูเขามันก็เห็นโทษมาเขา้ามาเขา่านั่นนี่มันก็เห็นถูกของแท้กูไปยึดหนอเนี่ยนะกูไปยึดต๊อหือกูไปยึงสิมันก็คอยตัดไปของมันเองอเนั่นแหละตัดในออกจากความรู้สึกในความยินดีพอใจบ่พอใจตัดอบอกจากความรู้สึกอันนี้ออกได้แล้วในความปฏิฆะ อาขาดขับแข้นใจบ่พอใจบาดหมางใจสั่งผู้นั้นสั่งผู้นี้สั่งผู้นี้น้อมเขาไม่คิดเียวสนะเขานั่นแหละปฏิฆะยังคดีเกิดจากความบ่ได้ดังใจนั่นแหละปฏิฆะอันนี้ก็ดีแหละมันจะมันมันเห็นโทษของมันแลวมันกะละของมันแหละเห็จไปเรื่อยๆแบบเสาห้าฟั่งตัวนี้เข้าใจแล้วสมาธิเฮากะมีแล้วเอก็คือว่าเฮามาปฏิบัติอยู่ตลอดมีการมานั่งพิงลมหายใจ มีการมาสวดมนต์ภาวนาของเฮามีการมาขวบคุมความคิดให้มันอยู่ในล่มหายใจให้เกิดความสงบอันตั้งมันมัง่งว่ตตั้งมั่งมั่งกันแล้วแต่บางคนกับสงบสูงสุดได้บางคนก็สงบ,งบปานกลางออไปเห็นนั่นเห็นนี่ก็เออสงบปานกลางบางคนก็สงบชั่วคณะออชั่วคณะนั่งพูดโทรไปทูดโทรมามันหายแวบบไปทางไหนไปหางวัวหาควายหาผู้นัน้นหาผู้นี้ดึงเข้ามาอีกนี่ก็ชั่วคณะแล้ว ที่นี่ยัง่งตั้งแต่โตการใส่ชีวิตประจําวันเพออออื่อละไยัง่งแต่ละคนแต่ละคน,น,น <c oughs> เวลาเข้าไปเห็นเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ถ้าเข้าไปนั่งประปรุงแตง่งเราใส่ความคิดเห็นเจ้าของเป็นไงเขาไปตัดสินในความผิดความถูกแล้วก็เกิดกลายเป็นอารมณ์ว่าพ่อใจแล้วบอกพ่อใจนี่เกิดแล้วเกิดแล้วแ้วจังหวะให้เราว่า,าวงอีกอย่างคําว่าตัณหานี่คือความอยากอุปทานคือความดื้อ ความอยากได้ดังใจร่วมโลดว่าความอยากได้ดังใจของเจ้าของเองการทํางานของความอยากได้ดังใจก็คือเอาความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ที่เพ่นวาทิถุปทานแล้วก็เอาอัตตะวาถุปทานเป็นใหญ่ยกตนขึ้นมา <c oughs> หลา,ลายเรื่องหลายยกตนขึ้นมาซื <c oughs> <c oughs> ้ราพ่ตูปทานเอาสิ่งที่เจ้าของเคยเห็นเคยได้ยินได้ฟังเคยกระทํามมา,มายืนยันตัดสินเป็นใหญ่แล้วสุดท้ายก็มาการมุปทานเอาความพอใจของตัวเองเป็นใหญ่ความใคร่ คนใครอยากพ่อใจของเขาเป็นไงไพ่เสบ้าถือกระซางแต่กูหมักแบบนี้เรื่องใครอยากซีตัวนี้เกิดจากตาตาเข้าไปเห็นเรื่องนั้นตาเข้าไปเห็นเขากับร่งเหตุน,นั้นอันนี้โอ้เหตุบ่ถือเนี่ยเกิดเราเด้นันเกิดอารมณ์ได้นี่นเหตุบ่ตถือเนี่นนยให้สังเกตอารมณ์เจ้าของเดยวบอกความรู้สึกตัวเนี่ยอันนั้นเหตุบ่ถือกนะเขาบอกกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็อยากเข้าไปยืนยันตัดสินเขา เออไปยืนยันตัดสินเขาถ้าเขาบ่ฟังความคิดเห็นบ่ตรงกันมึงบอกกูเป็นไผ่ขาวาเด้เออแต่มันห้าวกับกูสิรู้บ่แต่มึงยังบ่รู้ตัวมึงเองเนาะเพื่อนสันมึงบอกกูเป็นไผ่มึงบ่จักกูบอกกูก็บบ่จักแล้วแต่มึงยังบ่หุจักมึงเองเนาะนะกับเพื่อนสั่นแล้วกับเพื่อนสันเนี่ยส่วนมากมันจะไปยังซี่เอิ่นใบหยกตนเป็นไงเออกูเป,เ,ปเป็นอันนั้นเด้กูเป็นอันนี้เด้วย กูเป็นหลานผู้นัน้นกูเป็นลูกผู้นี้ว่าด้แต่จะคองบ่มีตำแหน่งอย่างพวกคนพานทาั้งหลายเปนบอกกูเป็นลูกตำรวจกูเป็นลูกทหารกูเป็นลูกรัฐมนตรีซ้อซอแสแสก็ว่าไปโกตนเป็นไงแบบเออแล้วให้มันท่านบ่าดิให้มันท่านในตาในหูในจมูกในลิ้นในกายในใจเฮ้านั่นแหละให้มันท่านย่าให้มันเขามาเกิดเป็นอารมณ์ความคิดอนใดก็สร้างสนีน้อมน้ำขาม,มาแเราเกิดเป็นความรู้สึกในความพอใจและพ่อใจอันนั้นเกิดแล้ว แต่พูดถึงว่าอวิชชาเป็นปจัจจัยมาเกิดสังขารอวิชชาตัวเดียวมันชาตชสลามรณะละกะมุนเข้ามาหาอวิชชาคือเก่านี่ก่อนกลมมันเดียวนี่ก่อนความรู้สึกอันเดียวก่อนใจอันเดียวนี่แหละเออทุกข์กับทุกข์ในก่อนเดียวนี่แหละในตัวก่อนใจนี่แหละแสดงถว่าอวิชาปญาสังฆรา,าพุดมันชาตชสลามรณะหรอเออมันชาตชสลาไปเลเยได้ฉะนั้นวิธีหยุดคิดก็คือจะไปคิดปรุงแต่งเข้ามาเพื่อมันเกิดความใดดังใจแต่มันเกิดความใดดังใจมันเป็นอารมณ์อารมณ์นั่นแหละเป็นตัวเกิดอารมนนัแหละ พบได้เกิดขึ้นแล้วนั่นอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจวิธียุดก็คือยุดจะไปนั่มปุงตงตังเขามาเพื่อใช้มันเป็นไปได้ที่ตัวเองยืนยันตัดสินนี่เป็นวัาที่ตุปทานเอาความเห็นจากความเป็นไงยกตนเป็นไงเอาสิ่งถ่งเค่อยได้ยินแต่ฟังแ้วกระท่ามาเป็นไงและเอาความพอใจของเองเป็นไงโตนี่ถามันบ่ได้ถือใจว่าได้ดังใจแล้ว ความรู้สึกมันสิเกิดในความพอใจกับควพอใจสองยางเท่านั้นตัวผ้าเกิดจะไปจะไปดึงเขามาตามธรรมดาเรลาเสียงมันอยู่แต่เสียงมันก็คือกันนั่นแหละครับเสียงนกนกเขาไปต่อนนกเขาพูดเจียบอันนี้สองกุก๊กนั่นสามกุกนั่นมันหลงเข้าไปเหรอเพนะ่ะโอ้ตัวด็คือ๊ิสิเป็นแบบนั้นแบบนี้ราคาสูงเนาะนั่นเกิดเราเด้นนั่นเกิดแล้ว หรืออารมณ์กระทบอย่างต่างๆที่เขาไปเห็นตามถนนหนทางนี่แหละผู้ใดดึงเขามาเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจเราควาพอใจพุ้นก็เกิดแล้วนั่นแหละจกว่าวิธีเขาหยุดหย,ยุดแบบใดเขายุดตัเขาหยุดที่ตัวเองนี่แหละ <c oughs> จะจะนําสิ่งนั้นเขามาคิดเพื <c oughs> ่อเกิดความพอใจกับบ่พอใจสองอย่างเท่านั้นแต่หยุดตัวนี้ไดมันก็หยุดเบิดนี่แหละหยุดเบิดเลย <Okay. S 2> มันก็เหลือแต่ความรู้สึกทางกายเท่านั้น ความรู้สึกที่ห่อนหิวหนาวกับ็นทั้งดาคือคนทั่วไปแต่วความรู้สึกทางใจในความพอใจเลยพอใจบม่มีมันสิมีบานนี้ความคิดก็เกิดขึ้นได้ยุ่เสมอแต่ว่าในสิ่งที่คิดนั่นบ,บ่ให้มันได้ดังใจบ่บ่มีอารมณ์เข้าไปให้มันเป็นไปตาม่ที่ะของคิดเห็นความคิดตัวนี้ความคิดเกิดได้ตลอดแต่ว่าญาไปเป็นผู้คิดหรือญา่าไปวีอารมณ์ญาไปยืนยันญาไปตัดสินญาตไปโยกตนญาไป ให้มันถือใจเจ้าของเองถือใจหรือไม่ถือใจ,ใจอันนี้สิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรนั่นมันจะมีต่าเหตุปัจจัยของมันเองสิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควร<ม><ม>ห้อหูยุดอกว่าอันนี้พิดหรืออันนั้นถูกแต่ว่าเฮาปไปมีอารมณ์ความรู้สึกจาก,จากเข้าไปเป็นผู้จัดก,การไ,ไม่ฮะนี่แหละทารู่เท่า,าท่านตนนัวนี้รู้รู้รู้เขารู้เขาเรื่อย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 นมันกระดับของมันเองนั่นเองหลายหลายคนถือบ่าเข้าใจความคิดเกิดได้ตลอดแต่่า จะไปไปยาไปมีอารมณ์ในสิ่งที่คิดในสิ่งที่เห็นตาหูจมูกแต่ยงนลิ้นกายใจเมื่อนี้ <S <S อาได้ยาเข้าไปมีอารมณ์ความรู้สึกในในสิ่งที่ตายเห็นในหูไย่ยินเหลืองเล่าต่างๆในจมูกลมกินในลินนล้นด้รสชาตรสแต่ที่พูดถึงรสศาสตร์อาหารที่มันได้ความรู้สึกว่าเผ็ด่บเข้มแต่ปลายลินย้นเท่านั้นเด้ไหลลงไปนี่แล้วล่ลวงลำคอไปแล้วมันบ่มีความรู้สึกอย่าง อันนี้ก็คือการาเทียบน,นสิ่งที่เห้าเห็นนั่น,น,นเนาะเรื่องเล่าต่างๆของแต่ละคนของแต่ละคนเนี่ยเออตามันเห็นแล้วก็แล้วไปตัวเห็นเพิบคืออยกากไปขีดข่อมามันก็บรรยายเข้าสู้หัวใจเท่านั้นแหละเนื้อยุดธเทียบคือรสชาติอาหารเผ็ดเข้มมันอยู่แค่ลิ้นแต่ว่าบางทีสาสมบูรณ์ทีติดอาหารนนเนี่ยเออมันจึสแสวงหาสิ่งนั้นแหละแสวงหารสชาติที่ถูกใจนั่นแหล,ละพระพ่นจังบาเลือก บ่ได้เลือกได้สะลงในกันในนี่แล้วจำสีหยั่งได้อยู่ในนีออ่ก็หาลังองเพื่ออายุยืนลอยสิบกว่าปีมันก็มีไหมเนาะกินเทียเดียวยังสี่ไหมลอยสิบแปดปีก็มีแต่ออว่าโบราณมาเฮาก็เคยเห็นอันอายุลอยยี่สิบปีคือพระอน,น,นุนหรือพระพระกัสปะยังสีกับลอยยี่สิบปีฮาผมเคยเห็นฮะาเห็นตั้งแต่อายุลอยสิบแปดปีหลวงปู่ท่องอายุนะลอยสิบแปดปีเคยเห็น แล้วก็ลอยซี่ปีนี่พญจามนั่นจากสีเขาก็เคยเห็นเวลาลอยสองปีลอยซี่ปีอีกลงผู้เจ้าขุดอุดรอ,อ,อีกมันเนี่ยกับแมนเนี่ลยลอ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 ยเขาก็เห็นอยู่นี่พญบวนยังบัท่านเลยลอยซ้ำเก้าสิบแปดกับสามเดือน <laughs> เอาเพรา